แวบแรกที่คุณเห็นภาพนี้คุณคิดถึงอะไรครับ มันจะสามารถบอกถึงความบ้าอำนาจของคุณได้นะครับ คุณอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนลองดูนะครับ จะได้รู้ว่าเขาบ้าอำนาจแค่ไหนไง ผมให้เวลาคุณ 5 วินาที และให้คุณดูว่าแวบแรกของคุณคิดถึงอะไร แล้วคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ เริ่มได้ครับ ครบเวลาแล้วคอมเมนต์ลงมาเลยนะครับ แล้วห้ามเปลี่ยนใจด้วย แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนคุณเลือกด้วยนะครับ จะได้รู้ไง ถ้าภาพแรกที่คุณเห็นคือพริก คุณเป็นคนที่ให้ความใส่ใจกับทุกมิติของชีวิต คุณเป็นคนที่มีความหลงใหลและมีความหลากหลาย พลังล้นเหลือ คุณชอบการผจญภัย คุณรักในความตื่นเต้น อะดรีนาลีนของคุณจะหลั่งไหล และยังชื่นชอบความเสี่ยง เพราะคุณเชื่อว่ามันนำไปสู่เป้าหมายที่คุณวางไว้ คุณไม่กลัวที่จะตัดสินใจ ในแง่ของความรัก คุณเป็นคนที่ทุ่มเททุกอย่างให้เต็มที่กับความรัก คุณเป็นคนซื่อสัตย์และรักเดียวใจเดียว และถ้าคุณเห็นเป็นเปลวไฟ แปลว่าคุณเป็นคนที่ต้องการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวคุณ คุณเป็นคนที่มีระเบียบมากๆ และชื่นชอบกฎเกณฑ์และกฎระเบียบ คุณมีวิถีชีวิตประจำวันที่ชัดเจนและเป็นขั้นตอน จนหลายครั้งคุณดูเหมือนคนไม่มีความยืดหยุ่นเอาซะเลย แต่คุณก็ทำนะครับ เพราะว่าคุณต้องการควบคุมชีวิตของตัวเอง คุณเป็นคนชอบการแข่งขัน และก็อยากเป็นที่หนึ่งในทุกเรื่องเสมอ แต่ในแง่ของความรัก คุณเป็นคนที่กลัวในช่วงแรก แต่คุณเป็นคนที่รักจริงและซื่อสัตย์กับคนรักมากๆ และคุณก็ไม่กลัวที่จะแสดงความรักต่อหน้าคนรักของคุณ แม้ว่ามันจะเป็นที่สาธารณะก็ตาม แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไง แชร์ไปให้เพื่อนหรือยัง จะได้รู้ว่าเพื่อนเป็นคนยังไง คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ